รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับรายการปักหมุด Travel นะคะ วันนี้อยู่กับนิวสุธาวันอสถเจริญค่ะ วันนี้เรามาลงพื้นที่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ในพื้นที่อำเภอคลองเขื่อนแล้วก็อำเภอบางคล้า ที่นี่นะคะมีความน่าสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มาจากต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวน้ำมะพร้าวเป็นของขึ้นชื่อเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวค่ะ เรามาที่อุทยานพระพิฆเนศมาเป็นสายมูขอพรสิริมงคลกันก่อนค่ะ กับรายการปักหมุดวันนี้จ้า เข้ามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศอ่ะคือรู้สึกได้ถึงความ เชื่อความศรัทธาเนี่ยเต็มเปี่ยมมากๆเลยค่ะ จุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าต้องนำสิ่งของอะไรไปถวายท่านบ้าง เพื่อเคารพสักการะ แล้วก็ขอพรองค์พระพิฆเนศที่นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามีอยู่กับพี่กฤษค่ะ สวัสดีค่ะพี่กฤษคะวันนี้รบกวนพี่กฤษพานิวเนาะไปดูสถานที่ที่ว่าเวลามาที่อุทยานพระพิฆเนศแล้วห้ามพลาด
สวัสดีครับ อ่าโอเคครับ
ศักดิ์สิทธิ์ยังไงมูยังไงเดี๋ยวให้พี่กฤษพาทัวร์
อ่า โอเคครับไปเชิญเลย
อ่ะจุดแรกเลยค่ะพี่กฤษคะ
อ่าเชิญทางด้านหน้าพระศิวะกับแม่อุมาก่อนเนาะ
ได้เลยค่ะ พี่กฤษคะจุดนี้จุดแรกสำคัญยังไงบ้างคะพี่
ใช่ อันนี้จะเป็นองค์พ่อกับองค์แม่ของพระพิฆเนศคือพระศิวะและก็พระแม่อุมา
อ๋อ ค่ะ
เราก็ต้องลอยเทียนดอกบัวอันนี้ก่อนเพื่อ
ค่ะอันนี้คืออยู่ในชุดอยู่ในชุดที่เราไปบูชาอยู่แล้ว
ใช่ครับอยู่ในชุดอยู่แล้วใช่ครับอันนี้จะพวกนี้จะเป็นของไม่ได้เวียนคือเป็นของใหม่คือเราถวายรอบเดียวครั้งเดียวคือจบ
อา จบเลยอันนี้หนูก็ไป
ใช่ ใช่ครับเราต้องจุดอ่าอันนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจุดให้ก็ได้อันนี้คือการขอพร
ได้ค่ะ ค่ะ
ของพระศิวะกับแม่อุมาก่อนเราอยากได้อะไรเราขออะไรเราก็ขอได้เลย
อืม อางั้น
นะครับ
เราจุดเทียนแล้วก็อธิษฐานนะพี่เนาะ
ใช่ ได้ครับ
พี่กิตคะจุดนี้
ค่ะ
สำคัญที่สุดสำหรับการมาที่อุทยานพระพิฆเนศ
ใช่ครับถ้าเกิดใครไม่มาตรงนี้คือมาไม่ถึงนะ
ค่ะต้องทำยังไงบ้างคะจุดนี้
ใช่ ใช่ จุดนี้ก็ถวายธูปเทียนพวงมาลัยของเราปกติเลย
อาอันนี้เราอยู่ในชุดเหมือนกันพวงมาลัย
ใช่อยู่ในชุดเหมือนกัน
ธูปเทียนแบบนี้ค่ะก็คือ
ถูกต้องครับเราก็จุดในตะเกียงส่วนน้ำมันเราก็เติมในตะเกียงปกติเลย
อ๋อ กฤษคะอย่างการขอพรองค์พระพิฆเนศเนี่ยค่ะที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขอเรื่องอะไรบ้างคะพี่
ครับ ครับ อ่าส่วนมากอะจะมาขอเรื่องธุรกิจของตัวเองหรือไม่ก็
อ๋อ
พวกอ่าค้าขายอะไรเงี้ยครับจะจะประสบความสำเร็จมากที่สุด
อืม
ก็คือตัวเราจะต้องประกอบธุรกิจ
ค่ะ
ขอไม่ได้เกินธุรกิจของเรา
อา
อาขอในสิ่งที่มันสามารถเป็นไปได้
คือขอในความเป็นจริงอะอา
ใช่ในความเป็นจริงถูกต้องครับ
ค่ะคือบางคนแบบว่าอุ๊ยฉันมาไหว้ฉันจะต้องขอแบบว่าสมมุติจดทะเบียนธุรกิจสักหมื่นหนึ่งฉันขอแบบว่าสักหมื่นแสนล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ก็เกินไปอุ๊ยจุดตรงนี้คือจุดอะไรคะพี่กิต
อา ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ อาอันนี้คืออ่าพิธีทางพราหมณ์ครับจะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อ ค่ะ
อานี่อาจารย์พราหมณ์ก็จะมาประกอบอารตีไฟลงนะครอบเศียรให้กับลูกศิษย์นักท่องเที่ยวต่างๆได้ครับได้ๆๆ
งั้นขอเข้าไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ตีเปิดเสียงสว่างนำทางให้มีตาทิพย์ก็เปิดไฟมาใส่หูก็ไฟอรตีเปิดเสียงสว่างให้มีหูทิพย์ก็เปิดไฟมาใส่ปากก็ไฟอรตีเปิดปากวาจา
เรื่องของการมูก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วจริงๆที่นี่เนี่ยกลายเป็นเหมือนใครที่มาฉะเชิงเทราก็ต้องมาที่นี่อืม
ครับ ใช่ครับ ต้องมาที่นี่เพราะว่าเป็นปางที่ใหญ่
ค่ะ
แล้วเป็นเนื้อสำริด
ค่ะ อืม
นะ เป็นเนื้อสำริดซึ่งไม่มี อ่า ปูนปั้นเลย คือเป็นเนื้อสำริดทั้งองค์เลย
ค่ะ สำริดทั้งองค์เลยแล้วใหญ่มาก
ทั้งองค์ใช่ใหญ่มาก ใหญ่
อืม
คือใหญ่ที่สุดใน ในโลก ถ้าก็เปรียบเป็นได้
ค่ะ
ใช่
ค่ะเห็นทางพี่กฤษอะเล่าให้นิวฟังนอกรอบนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเขาเรียกว่าเหล่าลูกศิษย์ต่างๆเนี่ยที่ได้มีโอกาสมาบูชาท่านแล้วก็เหมือนประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ
อา อา ครับ ใช่ประสบความ ใช่มากมาย
อืม
หลายท่านมาก
มากมาย คือมาแล้วก็ต้องกลับมาบูชาท่านต่อ
ใช่ ใช่ อย่างเช่น วันนี้ที่เห็นโต๊ะบวงสรวง นี่ก็คือเขาก็มาแล้ว
ค่ะ
เขาสำเร็จแล้ว เขาก็มา
อืม
สั่งจัดถวายองค์พ่อ
โอ้โฮ
ใช่
คือเรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเห็นบอกว่าสิ่งที่คู่กับองค์พระพิฆเนศเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นหนูกระซิบข้าง
ใช่ หนู
อา
จะเป็นบริวารของพระพิฆเนศ
ค่ะ
เป็นบริวาร ก็คือนำเทพ นำ อ่า สื่อสารไปถึงพระพิฆเนศ
ค่ะ
ใช่ สื่อสารที่ อ่า ทุกคนที่กระซิบ
ค่ะ
กระซิบเราก็ต้องปิดหูข้างหนึ่งเพื่อไม่ได้ให้ออกไป
อื
อา เพื่อหนูจะได้รับเต็ม
ม
ๆ แล้วก็นำสารที่กระซิบไปส่งถึงพระพิฆเนศอา
ค่ะทีนี้ช่วงท้ายค่ะอยากให้พี่กิตได้ฝากนิดหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเราเปิดวันไหนบ้างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเผื่อเขาฟังแล้วอยากจะมาสายมูที่นี่บ้าง
อ๋อ ที่เนี่ยเปิดทุกวันครับ เปิด ว ทุกวัน วัน วัน อ่า ธรรมดาก็จะเปิด แปดโมงสี่สิบ ถึง ห้าโมงสี่สิบ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะไวนิดหนึ่ง อาจจะ แปดโมง ถึงหกโมงสิบประมาณนี้เลยมาได้ทุกวันเลยแต่พิธีทางพราหมณ์ก็จะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับอ่าช่วงพิธีนำสวดก็จะมีสามรอบ
อืม ค่ะ
สิบเอ็ดโมงบ่ายสองโมงบ่ายสี่โมงอ่าแต่ถ้าเกิดเจิมลงหน้าครอบเศียรเนี่ยเข้าได้ทั้งวัน
ค่ะคือเรียกได้ว่าใครสะดวกตอนไหนมาตอนนั้นนะคะเพราะว่ามาช่วงไหนเนี่ยคุณก็จะได้บูชาท่านสักการะท่าน
อ่า ใช่
แล้วก็ได้มูในเรื่องของความสำเร็จ
ใช่ ใช่ ใช่ในความ
พร้อมกันเลยทีเดียว
ถูกต้อง
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่กิตมากเลยนะคะที่พามารู้สึกว่าอิ่มเอมใจ
ครับผมขอบคุณ
แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจที่นี่มากเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่กัิต
ครับผม คร บ
อ่าพระเอกตัวจริงการเกษตรมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้าโอ้โหวันนี้
โอ้โหคือต้องบอกเลยว่าหนูรู้ละที่มาของโคโค่คาวบอยคาเฟ่เนี่ยมาจากคุณพี่นี่เอง
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แหมมาถึงที่ละ ถึงถิ่นคาวบอยการเกษตรแล้วค่ะ เล่าที่มาของสวนมะพร้าวให้หนูฟังหน่อย
อาสวนมะพร้าวนี่นะแต่ก่อนเป็นที่ป่ารกร้างนะครับเขาโจรจะเอางัวควายมาซุกไว้แล้วก็เอามาฆ่าเอาเนื้อจำหน่ายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เราก็ไปซื้อเนื้อที่ตรงเนี้ย
อืม
เอามาขุดขุดด้วยมือนะ
โอ
ใช้มือขุดนะท้อง้ร่องเนี่ยใช้มือขุด
ตามท้องร่องเนี่ยนะคะ
อ่า
อา
แล้วพอดีจังหวะเหมาะมาก มีโรงสีอยู่หลังหนึ่งเขาปลูกมะพร้าวมูสีสูงมากเลยมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมนะปลูกมากอ่ะตาขอชักไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ สูงเลย
ก็ มันก็ร่วงลงมาแล้วก็งอกผมก็ลอยเอามาลองปลูกดูเอ้ยสามปีลูกก็ดกน้ำหอมหวานมากเลยนะ
ค่ะ อืม
อ่าเอาเราก็ปลูกเองผลิตเองจำหน่ายเองไปสู่ตลาดลูกค้าทุกคนมาถามว่าคุณใส่น้ำตาลหรือใส่เข้าไปยังไงในลูก
อา
ผมเสียความรู้สึกแต่เกิดอารมณ์โมโหมาก
<chuckles> ค่ะ
ผมท้าพิสูจน์เลยนะครับมาเที่ยวที่สวนแล้วมาผ่ากันโคนต้นเลยนะครับ
จ้า มาจ้า ไปพิสูจน์กันจ้า มาค่ะพ่อ จัดการเลยค่ะ อื้อหือ
ถ้าปอกมะพร้าวจะให้อร่อยต้องมีลีลาหน่อย <laughs> คือว่าให้ให้น้ำกับเนื้อเข้าปนกันในโลก
สุดยอด สุดยอด อ่า นี่คือเทคนิค เทคนิคของที่นี่ ว้าว สุดยอดมาก รับมอบมะพร้าวสดๆนะคะ จากคุณพ่อนะคะ พิสูจน์กันเลยค่ะว่าของเขาเด็ดของเขาดีจริงๆหรือเปล่า โอ้ยหวานมาก <laughs> หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมคนก็ถึงบอกว่านี่ใส่น้ำตาลหรือเปล่า แต่นี้คือยืนยันจริงๆนะคะ ว่าไม่มีการแวะไปใส่น้ำตาลประหยดน้ำหวานไม่มีนะคะ นี่คือเฉาะปุ๊บเอาหลอดจิ้มแล้วก็ดื่มเลย อืม
เมื่อผมไปสู่ตลาด ลูกค้าจะถามว่าใส่น้ำตาลหรือเปล่า ผมก็เสียอารมณ์นะ ผมท้าพิสูจน์มาโคนต้นเลยว่าของแท้อย่างไร
อืม อืมคือปล่อยให้คุณพ่อพูดก่อนนะคะ ขออนุญาตขออนุญาตดื่มค่ะ อืมหวานมาก
เออแต่บอกแล้วก่อนนะ ห้ามกินวันเกินห้าลูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ผัวเด็ก
ว้ายตายแล้ว งั้นขอสักสิบค่ะ เอาไม่ใช่นะคะ เห็นบอกว่าจริงๆที่นี่ไม่ได้มีแค่มะพร้าวสดอย่างเดียว ยังมีเครื่องดื่ม ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆจากมะพร้าวอีกด้วย
เดี๋ยวจะพาท่านไปที่คาเฟ่ของลูกสาวนะ
อืม ขอรบกวนด้วยนะคะคุณพ่อ เมื่อกี้คุณพ่อบอกว่ามีคาเฟ่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูค่ะว่าคาเฟ่ที่นี่เขาจะเด็ดแค่ไหน เห็นบอกว่าส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว ไปไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณส้มอ่าเดี๋ยวมาพูดคุยกันนิดนึง
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่
ค่ะ
คุณพ่อพาเที่ยวสวนละ ไปชิมน้ำมะพร้าวสดๆมาแล้วหวานหอมมาก
อืม
เห็นบอกว่านอกจากความอร่อยของน้ำมะพร้าวสดแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้ด้วย แนะนำหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างคุณส้ม
ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นคาเฟที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาได้
ค่ะ
ของเราสวนเราก็จะเน้นไปเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับมะพร้าวทั้งหมดเลยค่ะ อย่างตัวแรกนะคะก็จะเป็นน้ำช่อดอกมะพร้าวอะค่ะ ก็คือจะเป็นความหวานจากธรรมชาติ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ
ค่ะ
จะทานคู่กับกาแฟก็อร่อย หรือว่าจะทานคู่กับน้ำแข็งธรรมดาก็อร่อยค่ะ
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจสาวๆน่าจะชอบ
ใช่อันนี้ก็เป็นของฝากได้เลย มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นไวน์มะพร้าว
อืม
ก็จะใช้ผลผลิตจากที่สวนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ส่งเข้าโรงงานที่บ้านโพ ก็คือในเครือยังสมาร์ทด้วยกันค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบชื่นชอบในเรื่องของการขนมขนมเห็นว่าก็มีด้วยนะได้กลิ่นหอมมากเลยกลิ่นอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะพา อันนี้เป็นขนมบ้าบิ่นวาฟเฟิลค่ะ
ว้าว
ก็คือตัวเนี้ยเราจะมีจำหน่ายที่หน้าร้านที่หน้าคาเฟ่นะคะ แล้วก็
พาชมหน่อยขออนุญาตตามกลิ่น
เราสามารถ เปิดเป็นคอร์สกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวอะค่ะ เข้ามาเริ่มทำได้ในช่วงวันธรรมดา
อันนี้ใช่ไหมคะที่เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนวาฟเฟิล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นบ้าบิ่นวาฟเฟิลที่เรามีการประยุกต์ขึ้น
ค่ะ
ให้ทำง่ายขึ้น แล้วก็มีการสอนทำกิจกรรมด้วยค่ะ
ชะดาโอ้โฮรวมเมนูหลากหลายนะคะน่ารับประทานมากเดี๋ยวเราคุยกับคุณส้มอีกนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
คอนเซปต์ร้านเราชูเรื่องอะไรแล้วเมนูแต่ละเมนูชื่ออะไรบ้างคะคุณส้มคะ
ได้ค่ะ คอนเซปต์ร้านของเรานะคะ ก็คือเป็นเหมือน Farm to Table แล้วก็เป็นใช้ผลผลิตจากที่สวนเป็นหลักนะคะ
อือฮึ
จากการที่เราดูแลสวนมะพร้าวเป็นอย่างดี และในการตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ การดูแล แล้วก็รวมถึงการแปรรูป แล้วก็จัดจำหน่ายค่ะ
อืม
โดยเราเน้นคอนเซปต์เมนูทุกเมนูเนี่ยจะใช้เป็นผลผลิตจากในภายในสวนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะ เราจะเน้นใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่มีเนื้อนุ่มค่ะ แล้วก็จะได้ความหอมจากมะพร้าวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไอศกรีมค่ะ
อืม
ไอศกรีมเราก็จะใช้มะพร้าวเป็นหลักเลย ก็คือทานปุ๊บรู้เลยว่ามะพร้าวเน้นๆ <laughs> ใช่
มะพร้าว
แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นวุ้นมะพร้าว
<chuckles> ค่ะ
เป็นตัวที่ขายดีแรกๆเลยค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้เปิดหน้าร้าน
ค่ะ
ก็คือลักษณะเด่นของวุ้นมะพร้าวที่เนี่ยคือจะมีความหอม ความหวาน แล้วก็เนื้อค่ะ จะเด้งๆดึมๆ แบบว่าไม่แข็งเกินไป
อืม
แล้วก็จะหวานไม่มากค่ะ
ค่ะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยชื่นชอบเนาะ
ใช่ ค่ะเรามีทั้งแบบในลูกแล้วก็แบบถ้วยซิลค่ะ
อืมแล้วแต่สะดวกเลย
ใช่
ค่ะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณส้มเองมีความชื่นชอบในเรื่องของการทำเกษตรอยู่แล้วเราเป็น Young Smart Farmer ด้วยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจากเดิมที่เราเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เล็กใช่ไหมคะ เราเห็นว่าสวนมะพร้าวเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้มากกว่านั้น
อืม
ก็ส้มอะก็ไปเรียนแล้วก็เรียนเรื่องของการแปรรูปมา แล้วก็การที่เราจะทำคนเดียวอะค่ะ ก็อาจจะยากหน่อย
อืม
เราก็เลยต้องมีเครือข่ายที่เกี่ยวกับ Young Smart Farmer ก็เป็นเพื่อนๆพี่ๆที่อายุไล่เลี่ยกันเนี่ยแหละเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ
ค่ะ
ต่างคนต่างมีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน แล้วก็อาศัยความเชี่ยวชาญของแต่ละคนเนี่ยมาเสริมกัน แล้วก็
อืม
อืมเหมือนสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทำทุกอย่างให้ตอบโจทย์กับผู้บริโภครวมถึงการดึงวัตถุดิบของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันมาเป็นตัวที่แบบชูในเรื่องของคาเฟของเราให้มีชื่อเสียงด้วยเนาะอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเราเนี่ยเป็นสวนมะพร้าวที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมคะก็เป็นแหล่งที่มีการปลูกมะพร้าวมากที่สุด
ค่ะ อืม
แล้วเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยเข้ามาลึกๆแล้วมาเจอสวนมะพร้าวเราก็ต้องเน้นความเป็นมะพร้าวให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาซึมซับบรรยากาศแบบธรรมชาติจริงๆด้วยวิถีชีวิตของเกษตรกรจริงๆค่ะแล้วเรายึดคอนเซปต์อีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าที่มีคุณภาพและราคาเนี่ยจับต้องได้ค่ะ
อืม มาค่ะมาสัมผัสนะคะคาเฟท่ามกลางสวนมะพร้าวมี character ของพระเอกเกษตรกรนะคะซึ่งเป็นคาวบอยด้วยนะคะกับโคโค่คาวบอยคาเฟ่ค่ะอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะชิมก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะนิวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามค่ะเดี๋ยวตอนนี้คุณพ่อคะคุณส้มคะขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
ค่ะ ชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวนิวชิมให้ค่ะคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะนี่คือลูกตาลโตนดสดๆนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมนะคะมาที่หมู่สิบเอ็ดหมู่บ้านน้ำตาลสดค่ะที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะที่นี่เขาขึ้นชื่อค่ะใครชอบดื่มน้ำตาลสดหอมๆหวานๆอร่อยๆที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าห้ามพลาดและตรงนี้นะคะเดี๋ยวนิวพาไปโอ้โหป้าสมนึกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ยป้า
ต้มน้ำตาลค่ะ
เอานี่คือน้ำตาลสดนะคะ
ค่ะ
แหมปกติเราเห็นแต่อยู่ในแก้วอยู่ในขวดแล้วเราไม่รู้ว่ากรรมวิธีทำยังไงบ้างทีนี้
<chuckles> ค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านน้ำตาลสดโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
อ่ะทำไมที่นี่เขาถึงมีของดีของเด็ดเป็นน้ำตาลสดคะป้าสมนึก
คือว่าตาลโตนดนี่เขามีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
อ่า
อ่า อย่างที่ลุงแกขึ้นแกเก็บเนี่ย ก็ก็เก็บมานานหลายปี
ค่ะ อืม
ตั้งกะ
ค่ะ
ตั้งกะประมาณอายุ เจ็ด ขวบ แปด ขวบ แกขึ้นเรื่อยมาเลยค่ะ
ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งตอนนี้
ค่ะ ก็สืบทอดเรื่อยมา
โอ้โห
ตั้งสมัยรุ่นนี้แล้ว
แต่เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านน้ำตาลสดก็จริงไม่ได้มีแค่น้ำตาลสดไว้ดื่มกับน้ำผงน้ำแข็งเท่านั้นมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำตาลสดด้วยใช่ไหมป้า
ค่ะ น้ำตาลสดนี่คือเกิดว่าถ้าเราจะต้มเป็นน้ำตาลสดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
อ่าครึ่งชั่วโมง
อ่าถ้าเกิดเราจะเคี่ยวเป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลก้อนประมาณ สาม ชั่วโมงกว่า
โอ้โห
น้ำตาลต้องเต็มกระทะ แล้วเคี่ยวเรื่อยไป
ต้องเป็น
จนกว่าเขาจะงวดลงไป
สามชั่วโมง
ค่ะ
แสดงว่าเนี่ยก็คือเตาเนี่ยไม่ได้เย็นเลยนะร้อนตลอดเวลา
ไม่เย็นเลยค่ะ
ทั้งวันแล้วเห็นบอกว่าของของเราเนี่ยดีเพราะว่าเราขึ้นเช้าแล้วเอามาต้มเป็นวันต่อวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาแล้วจ้ะป้าหนูมาทำตามคำเรียกร้องนะคะ ขอชิมน้ำตาลสดของที่นี่หน่อยค่ะ ว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
ได้ค่ะ
มาแล้วจ้า ป้าบอกว่าลักษณะพิเศษของมันคือมันจะมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นควันไฟนิดนึง
ใช่ค่ะ
เพราะเกิดเกิดจากการลมลมไฟที่ที่กระบอกอ่าใช่ไหม
ค่ะ ลมลมกระบอกค่ะ
นี่จ้ะ ของแท้ของแท้ อืม หวานมาก มันเป็นความ อันนี้จะบอกความรู้สึกที่ที่ได้ชิมนะคะ มันเป็นความหวานที่แบบมันหวานซึม มันหวานละมุนนะคะ มันไม่หวานแหลมนะ มันหวานนัว
ค่ะ
มันหวานนัวและอีกอย่างอย่างที่ป้าบอกเลย มันจะมีกลิ่นควันนิดๆอะค่ะ เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งมันชื่นใจมาก แล้วยิ่งกินกับน้ำแข็งเกล็ดๆอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม ในวันที่อากาศร้อนๆนะคะ บอกได้คำเดียวว่าสุดจริงๆ แล้วตรงนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ที่เราขายอยู่ที่นี่ด้วย มีอะไรบ้างคะป้า ให้ป้าอธิบายให้ฟังหน่อย
ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลสด
อืม
ที่ผ่านการต้มแล้วนะคะ
แบบนี้แบบนี้เอามาใส่พร้อมกินเลยพร้อมดื่ม
ใช่ค่ะค่ะ แล้วจะเอามาแปรรูปก็คือว่าการเคี่ยวแห้ง
อืม
จากเคี่ยวจากน้ำเป็น เป็นน้ำตาลแห้งเนี่ยค่ะ เอามาแปรรูปได้
อ๋อ แบบที่ป้าบอกก็คืออันเนี้ยครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
พวกเนี้ยสามชั่วโมงจนจะได้เป็นน้ำตาลไว้สำหรับประกอบอาหารแบบนี้
ค่ะ ใช่
ป้าคะ ถ้าสมมติว่าคนที่เขาดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาอยากจะมาชิมน้ำตาลโตนดสดๆหอมๆหวานๆแบบหนูเนี่ยแบบที่หนูกำลังชิมเนี่ย มาที่ไหนติดต่อยังไงบ้างคะป้า
ค่ะ ติดต่อมาที่หมู่บ้านน้ำตาลสด คือว่าถ้ามาไม่ถูกก็จับ
อืม
จี พี เอส มาว่าสมนึกน้ำตาลสดจะถึงร้านเลยนะคะ
นี
อยู่ที่นี่อยู่ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเบอร์โทร
่ โทรศัพท์โทรศัพท์
เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม เก้า ห้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ค่ะ
ว้าวนะคะ ใครอยากมาชิมน้ำตาลสดนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศของหมู่บ้านน้ำตาลสดแบบนี้นะคะ มากันได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้ขอบคุณป้าสมนึกมากเลยค่ะเรียกได้ว่านะคะ
ค่ะ
ใครอยากมาสัมผัสนะคะ ของดีของเด่น ไม่ว่าจะเป็นที่หมู่บ้านน้ำตาลสดก็ดี หรือว่าในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็ดีนะคะ ตามรอยเรามาได้ค่ะ กับรายการปักหมุด Travel นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เต็มอิ่มมากไม่ว่าจะเป็นของกินสถานที่ท่องเที่ยว เรียกได้ว่าคุณมาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตปีนต้นตาลก่อนจ้าไปจ้าสวัสดีค่ะ โอ้ โอ้